เอาปีเอา
ปีจำคนนะ
แม่ เอา
นี่ได้
ยอดวันพญาวันเนาะ ลูกหลานตันเต้ามันเนี่ยมา มีข้าวดอกดอกไม้ลำเตียนมา สุมาคารวะตัวแห่งตัวมันใหญ่ท้องนี่จะไปมีบาปมีกรรม ปากน้ำกำเหนืออันใดขอเราก็พุทธโดดเยเด้อใหญ่เน้อสา
หวยมันถูกกันนักๆหลาย
ๆนั่นปีละมีแบงค์ปันไปนี่มีหรอ
โอ้ดีครับปันนั่นดู
ไหวเอาลูกไหว
นั่งดีๆลูก
ปีใหม่เก่าก็ลองน้ำไปแล้วปีใหม่แก้วก็มา
คนที่สาวก็ไป
เรื่องกะละวันนี้ยามนี้ก็มีลูกเต้าหลายหลานเด่นน้อง
ไปน้องล้นมาน้อง
ไปก่อนกัน
น้ำเอาบู
นั่งนี่นั่งนี่นั่งนี่ขอพี่เอิญ
มาถึงมากะละว่าสองตัวแม่ แม่เจ้าแม่
ยืนถ่ายนะ
แม่ป้าแม่ แม่แม่ หลวงก็ขอ มีบุพาราชาเข้าดอกดอกไม้น้ำเทียน น้ำอบน้ำหอมน้ำขมิ้นชมป่วยมาถึงมากะละวะได้คำที่จำเสียก็ดี ได้ยำที่ชุมเสียก็ดีไม่ได้จันที่จ้าอันได้เสียก็ดีก็ขอให้ละลดลดตกในวันนี้อย่างนี้ ตั้งแต่นี้ไปนาน
ยังไหวหรือไม่
หลาย
น่า
มาเลยมาเลยมาเลย
นั่นมึงกันนั่นน่ะ
อย่าหายมองหนาอย่าหน้ามอง
มา
ใจ
กินก็ได้
เอาไว้นะเอาไว้นะ
อยู่ดีไม่ชุก
ไว้นะ
อะไรก็ขอมีปรารถนา อันยังไม่จะรับก็ขอ ขอมีเงินแสนวันใดแข่งขันขอ
จะไปจุ้งปากจะตื้ออ่ะ
มีเหล่า
เราไว้
ตั้งแต่นี้ไปนามีหมี่แก้วจะหายคำ ลำเดือดต่อ ที่หนังเป่าเงินเป่าคำ ขอให้อยู่ดีมีชุกลูกหลานกันเต้า ก็จะไปว่าการมันจะไปมาไกลก็ขอให้พุทธไปไหลไปไปนานขอเสีย ไปมาพูดขอวันตกจะไปมาออกขอ
โอ้แต่ละ
ไกลก็ขอ
เดี๋ยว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 มาก่อนละเดี๋ยวเดี๋ยว
มีชุก ยกไปไหล
ไปดิลูกไปดิ
ไป จังขันอย่าจังขัน
เอาให้กำก่อน
อ้าว
ถ้าใส่200ใจจะหวานกำกำนะกระป๋อน
ดีอยู่ดีมีชุกทุกผู้ทุกคนเนอะ ขอไปใครเจ็บจะไปมาใครมาไกล อยู่ พวกนี้ช่วยผู้จังขันอย่าจังขันทั้งหมดทั้งจังแต่ดีดีสัพพิติโยวิวาสันตุสัพพะโลโกวินาสันตุ พระดิสังพระมังชูขัง
เอาน้ำปูมาเอาน้ำปูให้นะเอ้ย